ทรงบ่ติดแม่บ่วงดักเทวดา มุตตาหัง มาระปาเสนะ เยดิบบาเยจะมานุสา มาระพันธนะมุตโตมิ นิหโต ตะวะมะสี อันตกะ เราได้พ้นแล้วจากบ่วงแห่งมาร ทั้งที่เป็นของทิพย์ ทั้งที่เป็นของมนุษย์ เราได้พ้นแล้วจากเครื่องผูกของมาร ท่านมารผู้กระทำซึ่งความพินาศเอ๋ย เราได้กำจัดท่านเสียแล้ว ความเป็นมา แห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่มารผู้มีบาป ภายหลังตรัสรู้แล้ว มารได้เข้าเฝ้ากราบทูลว่า ท่านได้ถูกบ่วงแห่งมาร ทั้งที่เป็นของทิพย์ และของมนุษย์ผูกไว้แล้ว ท่านจะพ้นจากเราไปบ่ได้ พระพุทธองค์จึงตรัสภาษิตนี้ บ่วงแห่งมารคือ กิเลสและกามคุณอารมณ์ทั้งหลาย เช่น รูปและเสียงเป็นต้น ที่เป็นทิพย์ คือ ละเอียด ประณีต ดุจกามคุณของเหล่าเทวดา ที่เป็นของมนุษย์ คือ กามคุณที่น่าปรารถนาที่พบเห็นกันอยู่ในหมู่มนุษย์ ลักษณะพิเศษของสัมมาวิมุตติ สเจปิเกวรังสัพพัง คิจกูตังเขาเรยสิ เนวะสัมมาวิมุตตานัง บุทธานัง อัตถิหินชิตัง ถึงแม้ว่าท่านจะกลิ้งภูเขาคิจกูฏมาทั้งลูก พระพุทธเจ้าทั้งหลายผู้หลุดพ้นแล้วโดยชอบ ก็บ่มีความหวั่นไหว ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่มารผู้มีบาป ขณะประทับนั่งในที่กลางแจ้งในราตรีอันมืดมิด และฝนกำลังตกอยู่ มารต้องการจะให้ย่าน จึงกลิ้งก้อนหินลงไปตกไกลที่ประทับ พระพุทธองค์ทรงรู้ว่าเป็นการกระทำของมาร จึงตรัสภาษิตนี้ มารรู้ว่าทรงรู้แล้วจึงหายตัวไป มารยืนอยู่หลังเขา งัดแงะให้ก้อนหินกลิ้งหล่นลงมากระทบกันอย่างบ่ขาดสาย สัมมาวิมุตติ ความหลุดพ้นชอบ หมายถึงมรรคจิตสี่ ผลจิตสี่ คนมักเว้าข่มเพิ่นย่อโต หมายถึงคนมักเว้าข่มเหงผู้อื่นยกย่องเจ้าของ